ห่างแล้งห่างแล้ง
ห่างแรงเอ้ยเอ้ยเชี่ยไม่ใช่ห่างแรงก่อน หนึ่งสองสามเชี่ยห่างแรงถาวรว่ะไอ้สัส แชทห่างถาวรว่ะแชทห่างถาวรว่ะแชทห่างถาวรว่ะแล้วโอ้โหห่างไหมแบบนี้ มันโดนใจพี่จริงๆว่ะ เชื่อต้องใช้แล้วต้องใช้แล้ว default โอเคสวยดีเหมือนกันนั่นเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ขึ้นทางไหนวะ เยอะ จะตายละ
เดี๋ยวผมP20กระบอกแบบ
ว้าว ข้างหลัง
ยาแป๊บนึงนะ มันมีเกาะม่วงอยู่ในลิฟต์อะ
หลายตัว
จะตายแล้ว
ไปเลยนะ
ปะทาตายเหมือนกัน
ที่เหรอเนี่ย
ไม่เชื่อมปั๊มก่อนหรอ
ยิงไม่โดนเลยพอเลิกยิงยากชิบหายเลย
ไม่ต้องเอมอะถ้าไม่เอมมันยิงง่าย
บังกะลอเธอ ใครเขาเล่นประตูวะ
โอ้โหใช้เกือบยิงไม่โดน
ประตูทำไม ที่มันยิงทิ้งไม่ได้ อ๋อของเธอนี่หว่าเวน
ของเขา
ยิงของเธอทิ้งทำไมวะ
เหมือนมันมองอะไรอยู่
ใช่ มองแหละตัวหลังอะ
มองเรา
หวยเอ้ยปืน
ก็ยิงยากนะผมก็ยิงไม่ค่อยโดน
ปืนอย่างเหี้ย
ปืนใหม่ถูกใจไหมครับ มันเป็นปืนที่แบบ ลูกพี่สปิตไฟอะใช่ ลูกพี่สปิตไฟแชท สวัสดีครับพี่เอสยูไทยแลนด์ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Seer ครับ
พี่เป็นนอนอย่างที่นะ
เจอยิงหาย
เฮียเห็นหมาชื่อมึงแล้วจ้า
เชี่ยมันจะตายแล้ว
เขาโดนหน้าข้างยิง
ไม่จะตายแล้ว จะได้วะเอ้ยผมยิงไม่แน่งไม่นิ่งเอง คุณตี้เหรอเธอหรืออะไร
ไม่รู้
ที่เดียวกันนี่หว่า
นี่มันยิงเขามาหลายรอบแล้วไอ้บังกะลอน่ะ
ตอนแรกนึกว่าแม่งยิงแกล้ง ตอนแรกนึกว่ามันยิงเราไม่ใช่เลย ออปติกนี่หว่า
เจ็บแล้วเธอ
ออกข้างนอก
เกาะทอง
ปั๊มยาละ ตรงนี้แหละ
มีเสียงระเบิดวะ
เขาเสียงระเบิดเขา เอ้ยชิบหายละ
โอ้ยแสบตา อ๋อโคตรเหี้ยเลยโดนแฟด มันชาร์จเจหมดเลย
อ๋อตีท้ายเฉย ไม่เป็นไรดีละโอ้ยินดีต้อนรับสู่ทีมแมนนะครับขอบคุณนะครับต้นกล้าหรอยินดีต้อนรับสู่ทีมแมนนะครับผมกดสติ๊กเกอร์ให้นะขอบคุณครับ มาต่อในส่วนของ patch note บ้างนะครับ patch note เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของปืนใหม่ legend ใหม่ buff nerf แล้วก็พวกคุณภาพชีวิตหรือว่าพวกสิ่งที่มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นในเกม Apex Legends Legend ตัวใหม่มีอะไรบ้าง Passive คือ Heart Seeker เมื่อไหร่ก็ตามที่ Seer aim ในบริเวณ 75 เมตร รอบตัวของ Seer ถ้ามีศัตรูอยู่ Seer ที่กำลัง aim จะเห็นสัญญาณของหัวใจผ่าน Iron Sight ของเขา ก็ตามวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มันจะแจ้งเตือนเป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ภายในระยะ 75 เมตร มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญความสามารถนี้สามารถกดเปิดปิดได้ Tactical Focus of Attention Seer จะปล่อย micro drone เป็นเส้นตรง แล้วก็ delay 1วินาที จากนั้นจะเกิดการระเบิด ถ้ามีศัตรูอยู่ในบริเวณนั้น จะได้รับความเสียหาย 10 หน่วย พร้อมกับถูกเปิดเผยตำแหน่ง และหลอดเลือดเป็นเวลา 8 วินาที ที่สำคัญตอนที่โดนตอนแรก ถ้ากำลังปั๊มยาอยู่หรือว่ากำลังชุบเพื่อนอยู่เนี่ย มันจะถูกขัด ก็คือมันจะถูกยกเลิกทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยปั๊มใหม่ได้ Ultimate Exhibit Seer จะปล่อย micro drone ออกมาเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างเป็นรูปทรงกลม ในพื้นที่ทรงกลมนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการยิง มันจะตรวจจับรอยเท้าของศัตรูทันที แล้วก็ที่สำคัญ Seer สามารถสแกนวงได้ด้วย ปืนใหม่ Rampage damage ยิงเข้าตัว 28 ยิงเข้าขา 24 และยิงเข้าหัวอยู่ที่ 42 max เริ่มต้นอยู่ที่ 26 ไปจนถึง 40 ปืนนี้มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถใช้ Thermite เป็นลูกเล่นได้ อารมณ์เหมือนคล้ายๆ Sentinel เลยครับ Sentinel เนี่ยใช้เซลล์ใช่ไหม ตัวเนี้ยใช้ Thermite Thermite ตัวนี้จะเพิ่ม fire rate ให้กับปืน Rampage และที่สำคัญมันสามารถยิงทำลายประตูได้อีกด้วย มาต่อในส่วนของ buff nerf กันบ้าง เริ่มต้นที่ตัว Fuse ก่อนครับ ultimate ของ Fuse เมื่อใช้งานแล้วมีศัตรูเนี่ยอยู่ข้างใน ultimate ของเขา มันจะเกิดการไฮไลท์เกิดขึ้น skill Tactical ของ Fuse ระเบิดจะอยู่นานขึ้น 2 เท่า Passive ของ Fuse สามารถกดเปิดปิดได้แล้ว ก็สามารถโยนระเบิดธรรมดาได้ แล้วก็โยนระเบิดแบบไกลๆก็ได้ Horizon ultimate ของเขาจะลดเวลาการ slow หลังจากที่โดนดูดไปแล้ว ก็คือพอเวลาเราโดนดูดเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะมีการ slow แต่ว่าอันเนี้ยมันจะลดการ slow skill Tactical ของ Horizon คือเพิ่มความเร็วขณะเคลื่อนที่บน Gravity Rift ก็มันจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ซึ่งผมขอบอกเลยว่าดูโกงอะ่ะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ก่อน nerf เป็นยังไง หลัง nerf เป็นไง จับมาแล้วหาร 2 ประมาณนั้นเลยครับ Revenant เมื่อ ulti กำลังจะหมด มันจะมีสัญญาณเตือนที่เป็นทั้งเสียงแล้วก็ภาพให้ศัตรูรู้ว่าเฮ้ยกำลังจะหมดแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกลับจากร่างผีไปร่างเดิม จะมีการติด slow นิดๆ อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเหมือนโดน Arc Star นิดนึง Caustic Gas damage เริ่มต้นที่ 5 หน่วย จากนั้นเนี่ยจะ trigger เพิ่มไปทีละ1 1 1 โดยที่ไม่จำกัด damage ก็คือมันสามารถเพิ่มไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด cooldown Tactical หรือว่า cooldown ถังแก๊สเนี่ยจาก 25 วิเหลือ 20 วินาที ultimate cooldown จาก 3 นาทีครึ่งเหลือ 3 นาที แล้วก็แก๊สเนี่ยถูกลดเวลาลงจาก 20 วิเหลือ 15 วิ มาในส่วนของหมวดอาวุธบ้างครับ Prowler ถูกนำออกจาก Airdrop Spitfire แล้วก็ Alternator ถูกนำเข้า Airdrop Hop Up อันใหม่ Boosted Loader อันเนี้ยใส่ได้เฉพาะ 2 อันเท่านั้นคือ Hemlock แล้วก็ Wingman เมื่อไหร่ก็ตามกระสุนเนี่ยกำลังจะหมดกำลังจะหมดนะ แต่คือไม่หมดนะ มันจะเพิ่มความเร็วในการ reload และมันจะมีโบนัสกระสุนแถมเข้ามาด้วย ยกตัวอย่างเช่น Wingman ก็จะกลายเป็น 11 นัดทำนองนี้ครับ Envy Receiver กับ Quick Draw เนี่ยถูกนำออกจากเกมแล้ว อาวุธทองของเก่าถูกนำออกแล้วก็เอาอันใหม่เข้ามา ของเก่าที่ว่าก็คือ Bokek Bow Wingman Hemlock R99 Sentinel ถูกเอาออก PK RE45 Flatline Rampage Charge Rifle ถูกนำเข้า ความสามารถในการ reload เร็วขึ้นของ magazine จะถูกนำออก แล้วความสามารถตรงนี้เนี่ยจะถูกโยกย้ายไปอยู่ในส่วนของสต็อกหรือว่าพันท้ายปืน ตูดปืนนั่นแหละ ส่วนสต็อกปืน Type ของ Marksman ไม่ว่าจะเป็น Repeater G7 Scout Triple Take ตอนนี้เนี่ยคือเปลี่ยนเป็นใช้ตูดของ snipe ทั้งหมด เมื่อก่อนมันจะเป็นตูดปืนกลใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้ว L-Star ถูก buff ครับ ตอนนี้มันสามารถใส่ได้ทั้ง Barrel ใส่ได้ทั้ง Energy Magazine ก็คือเหมือนเป็นปืนกลธรรมดาปืนหนึ่งเลย โดยที่การใส่ magazine ของมันเนี่ยจะทำให้มันยิงได้มากขึ้น แล้วพอเวลามัน heat เนี่ยมันสามารถหาย heat ได้เร็วขึ้นด้วย ส่วนบาเรลทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันคือลดแรงดีดนะ แล้วก็เพิ่มการกระจายของ hip fire อันนี้ก็เหมือน nerf เล็กน้อย แต่ที่สำคัญลด muzzle flash muzzle flash คืออะไรบางคนไม่เข้าใจ ก็คือลดแสงที่มันออกจากปืนนั่นแหละครับ คือตามปกติเนี่ย L-Star มันแสบตาทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันพยายามลดแสงให้คนอะมองง่ายขึ้นแล้วก็ยิงง่ายขึ้น อารมณ์เหมือนอยากให้ L-Star ถูกหยิบมาใช้งานมากขึ้นทำนองนี้เลยครับ Light Machine Gun ตัวคูณ damage headshot ลดลงจาก 2.0 เป็น 1.75 เพิ่มตัวคูณ damage ยิงขาจาก 0.75 เป็น 0.85 ถ้าสรุปสั้นๆก็คือยิงหัวเบาลงแต่ยิงขาแรงขึ้น ปืนพกอย่างที่ทราบกันดีครับ มันถูกนำ Quick Draw ออกไปจากเกมแล้ว ที่สำคัญก็คือ magazine มันก็เอาความสามารถในการ reload เร็วออกไปอีก แล้วเอ้ามันไม่มีตูดปืนนี่ ผู้พัฒนาก็เลยคิดขึ้นมาครับว่า งั้นก็เอาความสามารถ Quick Draw เนี่ยใส่ลงไปนิดนึง ประมาณนี้เลยครับสำหรับการ buff ของตัวปืนพก Prowler ระหว่างที่ยิง burst เนี่ย จะถูกเพิ่มเวลาจาก 0.2 เป็น 0.24 Spitfire M600 ก่อน nerf เป็นยังไง เป็นอย่างนั้นเลยครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 19 ลดการกระจายของ Hip Fire แล้วก็ Max จาก 50 เป็น 55 Alternator ปืนนี้เป็นปืนที่ถูกนำเข้า Airdrop แล้ว Alternator ทำไมถึงเอาเข้า Airdrop ล่ะ เพราะมันมี Disruptor ครับ Disruptor คือยิงเกราะแรงขึ้น 40%เพราะรอบนี้เคยถูกนำเข้ามาแล้วตอนซีซั่น2 แล้วตอนซีซั่น3เนี่ยคือเอาออกจากเกมไปเลย Repeater เพิ่มความเร็วในการ reload EVA ถูก nerf ในเรื่องของ Fire Rate ตอนที่ใส่ bolt ตอนที่ไม่ใส่ bolt เนี่ยคือปกติ ส่วน Arena มันจะเป็นในส่วนของตัวเลขซะเยอะ เดี๋ยวผมจะ cap รูปแล้วก็แปะเอาไว้ทางด้านมุมขวาล่าง เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็มองเห็นได้ ยกตัวอย่างเช่น Prowler กับ Rampage ปืนเนี้ยเป็นปืนใหม่ที่มันเพิ่งเอาเข้ามา base เริ่มต้นของมันก็คือ 450 crafting ส่วน Rampage ก็คือ 500 crafting เวล 1 ใช้ 200 ประมาณนี้ครับ สามารถ pause ดูยาวๆได้เลยนะครับ ถัดไปอันนี้เป็น quality of life ก็เหมือนคุณภาพชีวิตที่ผมบอกนั่นแหละ อย่างแรกคือเพิ่มตาสัญลักษณ์หรือว่าเพิ่ม badge เข้ามา เงื่อนไขของมันก็คือ เมื่อชนะต่อเนื่องกัน 2 เกม 3 เกม 4 เกม และ 5 เกม จะได้ตาสัญลักษณ์ตามรูปที่เห็นเลยครับ เพิ่มติ๊ก hold on <laughs> อันนี้ก็คือแบบรอก่อนเพื่อนใจเย็นยังไม่พร้อม เพิ่มเสียงการชุบของกระเป๋าทอง ร้านค้าใน Air Room สามารถดูเพิ่มเติมได้แล้ว ก็คือสมมติเรากดที่มีดบังกะลอ มันก็จะเป็นมีดบังกะลอมาให้ พร้อมกับท่า pose แล้วก็เสียง อย่างสุดท้ายแพ็คตอนนี้เนี่ยแพ็คเนี่ยถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ มันจะสามารถแยกได้แล้วว่า เฮ้ย มันมีกล่องอะไรบ้าง เป็นกล่อง common กล่อง epic แล้วก็กล่อง legendary อย่างสมมติกล่อง Battle Pass level 5ใช่ป่ะ มันเป็นกล่องทอง มันก็จะขึ้น1 legendary ทำนองนี้ครับ <coughs> skin Seer อันใหม่ ก็ใช้ได้นะ ตามที่เราเห็นใน Battle Pass เลยแชท แล้วสันก็เฉยๆ เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันหมุนดู texture มีดูมีมิติมากขึ้นนะ การหมุนน่ะ คือเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนจับแต่หมุนไม่ได้ ตอนนี้คือหมุนได้ ไว้โอเค repeater ผมบอกได้เลยว่า ศูนย์เล็งไม่เปลี่ยน แต่ repeater ไม่ใช่ปัญหาศูนย์เล็งอยู่แล้วนะเฮ้ยตอนนี้มันสามารถหมุนได้แบบ overall แชท นี่เห็นนะ แต่ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าผมได้มาผมอาจจะใส่ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันโหลไหมถ้าโหลไม่ใส่ โอเค ชามอะไรอะ ชามตะขาบเหรอ โอเค ปืน เฉยๆอะมันแค่แรมันเฉยๆมาก Triple Take ก็เฉยอะมันคือสิ่งที่พี่คารินโดเคยเอามาลงไว้อะ rare ไอพวก rare โอ้ ดาลู ก็ถามว่าสวยไหมคำตอบคือสวยนะครับ texture อะไรต่างๆ ดูดี แต่มันสู้ ของร่างเนื้อเรื่องอะสวยกว่า สำหรับตัวผมนะ Flatline อันนี้ธรรมดาครับ ไม่เปลี่ยนเป้าด้วย ไม่ต้องใช้ โอเค banner เสียง โอ้ holo spray 16 10 โอ้ holo spray นี่สวยว่ะบัตรฮาว Night Watch โอ้ โอ้ ไม่สวย R3 ธรรมดา โคตรธรรมดา โอ้โอ้โอ้อันนี้น่ารัก ผมว่าเหมาะสำหรับบัตรฮาวนะอันเนี้ย <laughs> เหมือนโปเกมอนชิบหายเลย ถือว่าเท่อยู่ในระดับหนึ่ง บัตรฮาวตัวนี้เฉยๆ อันนี้ก็เฉยๆ ปืน Rampage เฉยๆมาก พวก rare มันเฉยๆอะ อ้าว มันก็ดูตลกอะในมุมมองผมมันดูตลกอะ <laughs> เหมือนไม่เหมือนเป็นตูดอะ ตูดแมลงอะ แล้วก็ ชับโอ้ ผมว่าให้ไปใส่กับโวลซีซั่นเนี้ยที่มันจะให้เวลต่อเวล100อ่ะผมว่าสวยนะถ้าใส่คู่กันอ่ะ อือฮึ อือฮึ หน้า loading screen บัตรฮาวถอดหมวก แพ็คชามเป็นแมลง เหมือนโปเกมอนอะเหมือนโปเกมอน จิบบี้อันนี้แมลงโอเคจิบบี้เป็นแมลงเหรอ เชื่อผมเรียกว่าต้องมี skin จิบบี้แมลงแน่นอน มาถ้ามาแบบเนี้ยนะ Lifeline เป็นแมงป่อง หรือ lizard วะ เนี่ยมันอยู่ในธีมสัตว์โลกนี่หว่า
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
โอ้ ใช้ได้นะ Lifeline ตัวนี้สวยอยู่เฟี้ยวแต่น่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัวนิดนึง Spitfire มันยังแจกอยู่มันเข้าไอ้ดอกไปแล้วเพื่อน เฉยๆ Pathfinder ตัวนี้ผมว่ามันดูธรรมดานะแต่ผมคิดรู้สึกว่ามันจะ rare ในอนาคตอะ ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากแต่มันจะ rare ในอนาคต หรือว่าเพราะอะไร เพราะผมพูดไง มันคือนกยูงอ๋อมันคือลายที่สื่อถึงนกยูงเหรอ <laughs> หัว อานาย เฉยเฉยๆ โอ้ loading screen โอ้โลบ้าเลยไปนั้น ทำตามเรื่องได้ดี อะไรเฟิลเหรอ ออกแนวลายอะไรวะ ดูวะ โอ้ loading เชี่ย ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่แลมพาร์ดเชี่ยแลมพาร์ดตอนเด็กแม่งเฟี้ยวจัด ฟันมันเหยินตั้งแต่แรกหรอ ไม่ใช่เหยินดิฟันมันห่างแต่แรกแล้วนี่หว่า เชี่ยอ๋อถ้าที่เราเห็นใน Battle Pass ไงอันเนี้ยแค่จัดไอ้เชี่ย Wingman เหรอ Wingman ไม่สวยไม่เปลี่ยนเป้าด้วยไม่ซื้อโอ้ เกกาตาผมบอกให้ใครใส่นี่ถือว่าพลาดมากนะแม่งบังตาแล้วก็แกว่งได้ด้วย
เออ เออ
Sentinel เฉยๆนะดู อะไรอ่ะมันเป็นเพราะว่าเป็น rare ด้วยแหละโอ้หน้า loading screen นี่สวย Seer โอ้
เซียรังสิต
นกคูแน่นอน แล้วก็ปืน epic อันแรกว่ะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็โวโอ้ ไม่เปลี่ยนเป้าเล็งว่ะแชท ไม่น่าเปลี่ยนไม่น่าเปลี่ยนผมเห็นก้านแล้วไม่น่าเปลี่ยน ก้านเดิม ก้านเป็นตัวยูป้านอะยูป้านออก ก้านเดิมไม่เปลี่ยนแสดงว่าไม่น่าผมไม่น่าใช้ แต่เดี๋ยวจะลองดูสีแดงนี่ก็เฉยๆนะ ลองดูภาพสิ โอ้โหดูแม่งดูขาตอนที่มันเลื้อยดิ นี่แค่นี้อ่ะ ขาดเลยแม่งน่าเกลียดจริง โอ้ Battle pass สวยอยู่ โรสเปเอลสตาร์ธรรมดา พาวเลอร์ธรรมดา ไอ้นี่ธรรมดา E7 เฉยๆ มีอะไรในนี้ skin Seer Light Show ครับอันนี้ ผมว่าอันนี้เฟี้ยว อันนี้คนน่าใช้เยอะ สีขาวปกติผมชอบสีขาวไง เพนไซส์นี่ออกแนวทหารก็เหมือนโบคิลี่อ่ะเช่นตัวเนี้ย <laughs> เชี่ยโหราศาสตร์ เชี่ยผมตัวเนี้ยโหราศาสตร์ ก็อันนี้
ไอ้ไนท์ไปนอนแล้วเหรอ
เฟี้ยวอยู่แต่มันก็ไม่สวยผมว่าอันนี้สวยสุด Light Show
ไนท์คุง
ไม่รู้ว่าเธอ แล้วก็ skin ปืนของ Rampage ใช่ไหม Rebirth ครับตัวนี้ ก็ดูเฉยๆไม่ได้สวยมาก ผมจำไม่ได้ว่ามันตัวนี้สวย อ๋อ อันล่างผมจำได้แหละ ตัวนี้ Dragon Chaser ก็สวยดีนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีตัวนี้ที่สวยกว่า Raptor Strike อันนี้สวยครับ Steed Allocated เหรอ Steed ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่มันสวย อันนี้คือสวย ผมว่ายังไงก็สวย ตัวนี้